มิวมาเอาใหม่ แม่ลืมอัดแม่มีแต่พูดแม่ลืมอัดเอาใหม่
พี่จะใส่เสื้อสลอ
นะ เอมมี่มาพร้อมพี่วิวเต๋มาพร้อมพี่มิวเอออัดแล้ว
อ่ะแล้วหนึ่ง เป็นลงยูทูบสาวขอนแก่นจริง
ไอ้แม่อัดแล้ว แม่น ย้ายถามมาไปลงสาวขอนแก่นเถอะกำลังกันอันพากันหอบของขนของลงพี่น้อง ไอ้มื้ออื่นเจียนขึ้นบ้านใหม่ลูกสาวเบิ่งบ้านก่อนเบิ่งเบิ่งข่าวๆเบิ่งข่าวๆ
น้ำแข็งมา
ขึ้นไปแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นรีโนเวทใหม่ก็เลยสิมาอันอันเฮ็ดบุญเลี้ยงพระพระเพลเนาะพี่น้อง พระเพลมื้ออื่น ญาติอันพี่น้องกำลังขนของลือลาลือลานี่ล่ะเออ อัน
ไปซื้อน้ำแข็งไป
มื้ออื่นมื้อดีเนาะวันที่ยี่สิบเก้า บ้านเลขที่บ้านเลขที่เท่าไหร่ก่อนปะนิงห้าสิบห้าทับเท่าไหร่ก่อน
ห้าสิบห้าทับเก้าทับทับห้าสิบเก้า
ห้าสิบห้าทับห้าสิบเก้าบ่แน่เด้พี่น้องงวดนี้นะ ห้าสิบห้าทับห้าสิบเก้างวด เอองวดก่อนกับแปดแปดสาวขอนแก่นก็บอกถืออยู่เด้งวดนี้กันลองมึงเด้อพี่น้อง
ห้าสิบห้าทับห้าสิบเก้าบ้านหลังนั้น
เออนั่นแหละ อันทะเบียนรถลูกสาวอันตอนนั้นอันเก้าหนึ่งหนึ่งมันออกแปดหนึ่งหนึ่งเนาะ
ยายเขาก็พากันมาอะไร
เออ
อะไรจะบอก ตาที่มาตะเกียงกับมาตุลาตุลังกับมา
อันนี้สาวนัดนะคะสาวนัดให้เบิ่งแต่ด้านหลัง <laughs> เบิ่งด้านหน้าบ่ได้แล้วเพิ่น
มาสอนมาออกซื้อ
เออ อืมบ่ออกซื่อเพิ่นให้เบิ่งแต่ดาก ไปเบิ่งบ้านใหม่ยะขาวก่อนพี่น้อง มันบ่ทันได้แล้วดอกแต่ว่าขึ้นไว้ซะก่อนอืม <laughs> มานี่มานี่มานี่
ไม่คุณไปขนของมาแต่ยังบ้า
เตรียมสิ่งเตรียมของพี่น้อง
แล้วขนของแล้ว
ไอ้บิวล่ะ
เอาป้าตอมมาทันได้มาติ
ไอ้ฟองกับไอ้บิวทั้งสองเลยเหรอไปดู พี่เดียว
ป้าป้า
ลูกว่าหลานตัวบ้าหวัดเดียว
ป้าป้าตอมทันได้มาติ
เออ
ป้าดิง
ขอบคุณค่ะคือดักมันนี่
ป้าป้าตอมทันได้มาติ
ไม่ใช่ตำมามาจากสามโมงเช้าพอเราสงสัยเลย
ไปใส่
ว่าหมอดสระบุรีแล้วติ
อืมโอ้ไปเอาไปยังปุ่น
บ่บอก
อืม
อุดรขอนแก่นใช้เวลาหกชั่วโมง
เออ
เราก็สองชั่วโมง
อันนี้เข้าบ้านใหม่พี่น้องเข้าบ้านใหม่ก่อน
สองขอนแก่นนะครับ
อืม อืม
ขนาดแบบนักกรยังถึงสองล้านกว่าบ้านนี้น้อยเอง
อันแม่ไปขายซอยเพิ่นอันล้านห้าพะนันอันครึ่งหนึงของอันนี้ล่ะ
เท่าไหร่นะบิว
อืม
นี่ตาห้องนี้ก็ใหญ่เลย
ห้าแสนก็โอเคนะห้าแสน
ห้าแสน
ห้าแสน ถูกอยู่แล้ว
อืม
เออเรียกว่าห้าแสน
อัน อันรีโนเวทใหม่ห้าแสน
ไม่ถูกอยู่รีรีโนก็ถูก
อืม ค่ะ
แรกจะสี่แสนแต่ว่าช่างมัน
เออมันมันมันบาน
ก็เลยได้เป็น
เออ
ปลาย
ช่างมันดิลูก
แม่ชอบครัวเนี่ยแหละกว้างดี
อืม
เอ้า
แบบนี้บ้านว่างดีเนาะมันมัน
เนี่ย
ห้องก็ใหญ่
คือที่ที่ดีที่ดี
ตะจี้ ข้างนอกพี่น้องข้างนอก
ห้องใหญ่ใช่แม่ชอบ
อืม
ห้องนอนก็กว้าง
กว้างมันกว้างตะจี้เห็นหลอดไฟนิดหน่อยนึงมันพากันมาเปลี่ยนใหม่แต่ว่าห้องนะ
ยายมาดูห้องนี้ยิ่งกว้าง
เอาไปให้ลูกมันแล่นเล่น
ห้องนอน
งั้นมีลูกมีเต้าเอาลูกให้มันแล่นเล่น
เจ้าของร้อยมันสมบัติเนาะหลังหนึ่งหมด
ห้องเนี้ย
เออเบิ้งข้างนอก
น้ำไว้ไม่
แม่
มัน
ไม่ไม่ไม่ห้าแสนถึง
อัดดินอัดดินเข้าไปแล้วก็ไอไอ
นั่นแหละห้าแสน
มูนี่มูนี่ไม่ล่ะอันนี้ก็ทุบ
หาเงินไปสั่งแบบนี้ละนะนะชอบแบบนี้
เขาไม่ที่อยู่แล้วมันก็เปิดหน้าต่างมาได้ลูกมันมันเสียนั่นนั่น
เอาเท่านี้ก็โอเคแล้วนะ
ว่าทำไม
เดี๋ยวมัน
มันเหม็นอับเด้
ยุ่งหลายแล้วชั่วโมงนี้โอ้
พื้นก็โอเคอยู่
ลูกเต่ามันเลียนเหรียญอยู่นี่ล่ะ มีแอร์ด้วย
แต่น้อย
อืม
สบาย
รถก็มีบ้านก็มีแล้วบ่คือยังรุ่นแม่ <laughs> รุ่นแม่ อันนี้เจ้าของบ้านนะคะ เจ้าของบ้าน อันนี้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองปีแล้วล่ะแต่ว่าอันนั้น ยังเป็นเด็กน้อยอยู่
ทุกคนเดินหนีกล้องนะ
อันทุกคนเดินหนีกล้องนะคะ
เป็นยังเป็นแย่อยู่แต่มุมนั่นมุมนั่นมันมีกล้อง
อืมบ่ทันได้มีหยังเข้ามาดอกพี่น้อง เดี๋ยวจังค่อย
โอ้ย
เออจะค่อยกวาง
จักนี่ยังเนาะ
มีแอร์พร้อมได้แอร์พร้อมได้ พอดี
เปลี่ยนค่ะแม่ตอนแรกช่างทำแบบนี้สองอันให้มันไม่สว่างก็เลยได้ไปซื้อสอง
ใช่ใช่
มันต้องเรียน
อันหลอดน้อยๆนึงตะกี้
ไปเบิ่งนั่น
หลอดหิมฮีอยู่
เพราะไฟอันนี้เปลืองไฟมันดาว
นี่ก็เอาไว้
ไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่หรอก
เออห้องนี้ไม่ชอบ
เตียงซื้อมาเท่าไหร่เตียงมันเตียงมันเป็นเซตพร้อมที่นอน เตียงพร้อมที่นอน โปรโมชั่น
ไอ้ลูกหลาน
แล้วก็ชินฮอดบ้านเรายังว่าห้องย่างห้องน้ำของกูล่ะ
ห้องน้ำมันใหญ่หลายมาเบิ่ง ห้องน้ำใหญ่กว้างหลาย
แล้วห้องน้ำมีไปอีกห้องนึงหมด
โอ้โหล่ะ
อัน ห้องพักด้วยกรุงเทพอันสี่คูณสี่
มันพอเจาะเอเจ
เออโอ้จอยแท้มันใหญ่มันกว้าง
เขาเรียนเสร็จ
สมัยนวลตอน
ไม่อันนี้หรอเนาะ
ปลูกผักกินซื้อเนี่ย สมัยพี่ยั่ว
ไม่วิวต่อไปก็อาจจะแบบติดเหล็กดัด
อืม
ติดเหล็กดัดนี่ตรงนี้
โอ้ก็มาอยู่มันก็
บ้านเขาเฮ็ดหลังละ
บ่มันกำสี
หลายกว่านี้มันแคบกว่านี้มี
อันแต่แม่นไปกลับมันก็เดี๋ยวได้เขียวมานำ
ใส่แตะด้านหลัง อืม
สับจนไม่รู้จะสับยังไงแล้วไง
มันไก่ครัวเอาเอาเอาน้ำมากั้นหรือเปล่าล่ะครัวน่ะ
มันรอผ่ามากันกัน
เอาอันอันเอาอัน เดี๋ยวเดี๋ยวสาวขอนแก่นนั่นไทยอันเอาของลงรถก่อน
เอาวันนี้จ้า
อันนี้ อันนี้ซุ้มทำอุดรเนี่ยพี่น้องซุ้มทำอุดรเนี่ยยังไม่ได้ทานลุงแทนสวัสดีค่ะ สาวขอนแก่นไทยยูทูบก่อน <laughs> เอาจะพึ่งอันนั้น ไม่ยังเนี่ย เสียผ้าเอามาอย่างน่ะ
เดี๋ยวพามาให้ ยังออกฟ้อง
อ่องฟองอืม แก๊สก็มา
แก๊ส มาเติม
เอามาเติมแก๊สด้วยว่าแก๊สมา
อันแก๊สเอามาเติมน้ำก่อน ฮะ เออเออ
หลายอย่างหลายแนวเอามา สาดมาขึ้นบ้านไหมพี่น้อง อันสาคนแก่งกับข้าตาท้ายลูกก็ถือบ่ได้อีกละ ฮะเลิกทางได้มาเฮ็ดคลิปโดยเฉพาะ มาเฮ็ดคลิปที่ขึ้นบ้านใหม่โดยเฉพาะแหม อ่า ไว้ก่อน อันนี้ของทั้งอุดรพี่น้อง ได้หน่อไม้มาบักหลายเด้อบัดนี้ ดอกไม้เพิ่นเฮ็ดเองเออดอกไม้เพิ่นหน่อไม้ <laughs>
ไปก็บ่ปาก
ไฟบ่แจ้งบันไดเนาะ
เป็นบอกเลยหนูก็เปียกหัว แล้วจะบอกนี่ท่านมันฟัง ว่าข่อยบอกสู้มันฟังแล้วหัวตักตายกันอยู่
โอ้นิทานตอนป่วยน่ะ
ของพวกยายแอลกับยายต้อย
ดอกไม้เออดอกไม้วันนั้นหน่อไม้อันใช้พี่น้องอันญาติอันป้าเพิ่นเอามาจากอุดรพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเองได้เนี่ยพี่น้อง เอามาห้อย
สาวขอนแก่นคนงาม
จ้า โฆษณาให้เขาซื้อเลย นะสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ไหนคะ บอกด้วยนะ
อันนี้อันนี้ถ้าเป็นถ้าใครเป็น เอฟ ซี สาวขอนแก่นก็ไอ้ฝากมาให้กินหน่อยนะคะ กินเป็น
โอ้ยตลาดตลาดเนี่ยเลย
อันที่หอยหอยอยู่นี่บ่ขายได้พี่น้อง
กินกระลักมันจะน้องไปส่งตัวจ้าสวยงามเลยนะน้องไปส่ง
อีกในกระลังเตี่ย
จ้า
โอ้ในในกระลังในกระลังนี่ก็สิเป็นหน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องหน่อไม้ส้ม เอามาซุปมาแกง บักหลายเลยบ่ขายได้พี่น้อง แต่ผู้ใดมีก็มาอีก
อัน ไปเห็นลงทาน
อันนี้ป้ามาจากอุดรพี่น้อง
แกงหน่อไม้แม่ป้าเป็นตะแสบให้
อืมใส่เสื้อโดไปได้นัดหมายผู้หนึ่งอยู่อุดรผู้หนึ่งอยู่ขอนแก่น ใส่เสื้อมาตำกันสะดานอีกคนหนึ่งนะ
ปวดขา
จอดทันที จอดที่ก็ได้ให้ผู้ที่ก็ได้
ไม่บ้านนี้ไม่ให้รถมาจอด
เพื่อแปลง
คะฟองเป็นอะไรลูก พี่โชติอยู่ไหนลูก พี่โชติอยู่ไหนโชติกับวิวอยู่ไหนคะ
ใครทำบอกก่อนใครทำไอ้วิวพี่วิวทำเหรอพี่หมิวทำเหรอ พี่หมิวทำอะไรน้องอ่ะพี่หมิว พี่หมิวมาใส่กางเกงให้น้องใช่ไหม
กับพี่วิวทำอะไรลูกเราไปดูไหม
ดูพุงสิดูพุง
ไปกับป้า
ไปไปกับยาย
ไปไปไป
ป้าขนมลายแท้ เอา
ไม่ไปลูกไม่ไปก็ไม่ไป
ไหว้ผู้ให้แท้
ง่วงนอนหรือเปล่าลูก
แน่มันทำสิน้องโฟ
โอ้ยโอ้ย
เซี่ยวกินกินเซี่ยวกินมาถึง
กินข้าวแลงก่อนพี่น้อง
กินข้าวจนเบิด
ถ้าต้มไก่ต้มไก่บ่ทันได้ต้มแล้ว
วิดีโออีกแล้ว
อืมลุงมาเสียบเงียบ่อนผู้กินก้อนก็อิ่มก้อนว่าซั่นว่า
เซี่ยวก็ยกก้องเขาขึ้น
เบิ่งน่ากินปลาเผาตำบักหุ่งต้มหน่อไม้แซ่บๆพี่น้องต้มหน่อไม้หวานๆตำบักทั่วแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่แล้วกินหลายให้ซุปบักเขือ
เออตักตักไปอีกตักไปอีกตักไปอีกตักอีก
ถ้าต้มไก่บัดเนี่ยพี่น้อง
เนี่ยเนี่ยแซ่บได้ซุปบักเขีย
มาแม่พ่อเอ้ย
เนี่ย
เดี๋ยวขัดพระเขาเด้อ
มาคัดผ้าขาวถ่ายกินต้มไก่
เสียบเยียโรแล้วกินต้ม